เมื่อคืนตัวเน้นในครอบครัวอิ่มแป้ของลุงหนวดโกโกโกนะครับก็พอได้อิ่มก็พอได้ยิ้มกรุบกริบสดชื่นกันหน่อยนะฮะก็ถ้าหากใครที่อยู่ในบ้านนั้นแล้วสดชื่นหรืออิ่มแปร่กันก็มา confirm กันที่ใต้คอมเมนต์ส่วนใครยังไม่ได้เข้านะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาอยู่เป็นชาวอิ่มแปร่กันนะครับและ3คู่โดนใจประจำวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นบอลกัลโช่ seriea ครับระหว่างปาม่ากับกายารีคู่นี้แข่งในเวลา 1:45 ครับผลงานของปาม่าครับอยู่ในระดับกลางๆครับเสมอ2แพ้2ชนะเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับเช่นเดียวกับกายารีครับชนะเพียงแค่1เกมเท่านั้นแต่กายารีแพ้3นะครับเสมอ1นะฮะโดยวันนี้ครับทางด้านปาม่าครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าของเขาเป็นโยอันส์บอนนี่ครับส่วนทางด้านกายารีครับจะมาในแผน 3-5-2 หน้าคู่ของเขาจะเป็นโรเบโตบิโครีกับจารุก้าราปาดูราครับโดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้แล้วกันครับเจ้าถิ่นปาม่าเองถึงแม้ว่าฟอร์มจะเล่นได้เหนียวแน่นแต่ก็พลาดท่ามาในเกมล่าสุดพลาดท่าให้กับโรม่า0-3ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกายารี่ครับถึงแม้ว่าเอาชนะมาได้ในเกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นบอกเลย วิกฤตเหลือเกินครับแพ้มา3เกมติดแล้วก็เสมอด้วยเพิ่งมาชนะในเกมล่าสุดเท่านั้นครับและสถิติที่เจอกันมานะครับเก่งบ้านใครบ้านมันเพราะนั้นวันนี้บ้านปาม่าลุงมองว่าปาม่าดูดีกว่าเลยกันครับขอวัดไปที่ปาม่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับบอร์นมัธเจอเซาท์แฮมป์ตันครับในเวลา 2:00 ครับโดยบอร์นมัธครับผลงานในช่วงหลัง2เกมที่ผ่านมาแพ้ให้กับทีมใหญ่นะครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 แพ้เชลซี 0-1 แต่ก่อนหน้านั้นถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับโดยวันนี้ครับบอร์นมัธ5เกมที่ผ่านมาครับแพ้3ชนะ1เสมอ1ครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเสมอ2แพ้2ชนะ1ครับชนะมาแค่1เกมทั้ง2ทีมครับโดยวันนี้ครับทางด้านบอร์นมัธครับจะมาในแผน 4-2-3-1 หน้าเป้าของเขาเป็นวานิซอนครับและตัวลุกด้านข้างนะครับจะเป็นมาคัสชาเวเนียจัสตินไคเวิร์ดจะเป็นประมาณนี้ครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับโดย3ตัวลุกของเขาจะเป็นไรอันเฟเซอร์คาเมโลอาเชอร์ไทเลอร์ดิบรินครับ โดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้แล้วกันครับเจ้าถิ่นบอร์นมัธเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้มา2เกมติดแต่เกมในบ้านเนี่ยยังไว้ใจทางด้านบอร์นมัธได้อยู่ครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับทำได้ไม่เร็วครับ4เกมหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แต่สถิติที่เจอมานั้นอย่างที่ลุงบอกไปครับบอร์นมัธในบ้านค่อนข้างดีครับเพราะว่าในบ้านเล่นมา2เกมชนะไป1เกมเสมอ1เกมครับแล้ววันนี้ครับเก่งบ้านใครบ้านมันครับเมื่อเวลาเจอกันทั้ง2ทีมนี้เพราะนั้นคู่นี้ลุงมองว่าบ้านบอร์นมัธแข็งแกร่งครับขอจัดไปที่บอร์นมัธแล้วกันครับพี่น้องคู่ต่อมาครับคู่ที่3ครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับเบียริวครับเจอกับลาสพาร์ตมาร์ครับในเวลา 2:00 ครับผลงานของเบียริวครับชนะ3แพ้1เสมอ1ถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนนั่นรัฐพามาครับ5เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ถึง3เกมและเสมอ2เกมครับโดยวันนี้ครับทางด้านเบียริวครับจะมาในแผน 4-4-2 ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นอาโยโซเปเลสกับเจโมแบลลี่ครับส่วนทางด้านลาสพัลมาสครับจะมาในแผน 4-3-3 3 ตัวรุกของเขาจะเป็นอาเบโตโมเรโรครับและก็โอลิเวียแม็กเบอร์นี่ครับแล้วก็ฟาบิโอซินวานี่จะเป็น 3 ตัวรุกให้กับทางด้านลาสพัลมาสครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับบียาร์เรอัลกำลังทำผลงานได้ดีครับชนะ 2 จาก 3 เกมหลังสุดนะครับโดยหลุดไป 1 นะครับถือว่าพอเข้าใจได้ครับเพราะเจอของแข็งอย่างบาร์เซโลนาครับส่วนผู้มาเยือนยังหาจุดที่เป็นแบบยกระดับทีมขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ชนะใครเลยนะครับใน 5 เกมที่ผ่านมาที่ลุงบอกไปแล้ววันนี้ครับลุงมองว่าวิธีการเล่นทรงบอลความมั่นใจตกไปอยู่ที่เบียร์ริวครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองว่าเจ้าบ้านอย่างเบียร์ริวปราบลาสพัลมาสได้ครับพี่น้องก็จบลงไปกับ3คู่โดนใจประจำวันนี้และต้องบอกตรงนี้ครับใครอยากได้บอลสดใครอยากเป็นชาวอิ่มแป้ที่สดชื่นกันทุกวันในครอบครัวของลุงหนวดโกโกโกนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาได้เลยอย่ารีรออย่าช้าเพราะว่าของดีมีทุกวันถ้าคุณช้าวันหนึ่งก็เหมือนพลาดไปแล้ว1วันเต็มๆเพราะนั้นแล้วรีบเข้ามาจอกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง